เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาให้ดูเนื้อของเยลลี่ drink นะคะ ที่น้องเบลล่าเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เป็นตัวที่พัฒนาสูตรล่าสุดของแบรนด์ Pananchita เลย ทุกคนเห็นความเนื้อน้องไหมคะ เห็นไหม คือเนื้อน้องจะมีความแบบเป็นเยลลี่ดึงๆ ปริมาณของน้องเนี่ยจะอยู่ที่ 50 กรัมเลย เนื้อมันเนี่ยจะมาจากบุก แล้วก็ไฟเบอร์จากลูกพีช แล้วในนี้นะคะมีสารสกัดจาก psyllium husk ที่ช่วยในเรื่องของการม้วนไขมันออกมาจากผนังลำไส้ด้วย แล้วที่สำคัญมีอัลฟาฟาด้วยนะคะ อัลฟาฟาช่วยอะไรคะ ตัวอัลฟาฟานะคะ จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดให้เราได้ด้วยนะ อัลฟาฟาตัวนี้ผลงานวิจัยบอกว่าจะช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลจากอาหารที่เราทานเข้าไปด้วยค่ะ คือซองเดียวคุ้มมากๆเลยค่ะทุกคน 50 กรัมจุกๆ บอกเลยว่ากวาดออกหมดไส้หมดพุงเลยค่ะ เป็นสูตรที่แบบ โหอยากให้ทุกคนได้ลองอ่ะดูดิ มันเยอะมากเลยนะคะ นี่ เยอะมากๆเลยค่ะ คือน้องมีอิทธิฤทธิ์ที่แบบว่ารุนแรงมากนะคะ